อืมอันนี้คือกล่องสุ่มนะคะ ที่พี่นับตังซื้อมา มันจะมีให้เลือกเยอะแยะแบบนี้เลย แต่ก็สุ่มว่าจะได้อะไร น้องนับตังอยากได้ตัวไหนนะ
ตัวเอเลี่ยน อันนี้สีเขียวเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ
ไหนตัวไหน น้อยนับตังอยากได้ตัวไหนนะ
ตัวเขียวๆตรงนี้
อ๋อน้ำตังอยากได้ตัวนี้
มันเป็นเอเลี่ยน
อ่าแต่
เหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ
ไหนพี่นับตังเอาออกมาสิได้อะไรตัวอะไร อ๋อ คือตัวไหนคะ
มันคือเอเลี่ยนหรือเปล่าอ่ะ
คือตัวที่นับตังอยากได้หรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวเรามาประกอบกันก่อนนะ
อ๋อเราต้องประกอบด้วยเหรอไหนดูสิ
ใช่
อืม น่ารักจังเลย
เครื่องมืออยู่นี่
อ่าเราประกอบได้หรือเปล่าล่ะทีเนี้ย
ได้
เอาลองประกอบดูสิ
เป็นช่าง ประกอบแล้ว
อ่า เหลือของน้อง nicha นะ แต่ว่านี่ของพี่นับตังก่อน นี่มีโพยด้วย
ใช่
<laughs> นะมาดูซิว่าพี่นับตังจะประกอบได้หรือเปล่า
ขั้นตอนที่หนึ่ง เราต้องเอาตัวนี้ กับตัวนี้มาเข้ากัน
หนึ่งลองดูซิ
ตัวไหน อันนี้แหละ
<laughs> เริ่มสงสัยละตัวไหน มีประกอบเองด้วย นะ ไม่มีคนช่วยด้วยนะ
เอ่อ
หรือจะมีตัวช่วย
ตัวนี้กับตัวนี้ มาประกอบกันปุ๊บ
โอ้เก่งจัง
ขั้นที่สองก็ เอา
อ่าเพื่อนๆลอง ลุ้นช่วยพี่นับตังนะ พี่นับตังจะประกอบได้หรือเปล่า
อันนี้
หรือจะได้มีตัวช่วยประกอบ
ตรง
ก่อนที่จะ ดูพี่นับตังไปมาดูกล่องก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่นับตังน่าจะได้ตัวสีเขียวๆตัวนี้นะเนี่ยแม่ว่า
หนู
นี่นี่
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอ่ะ
อืม
ถ้า
นี่
ถ้าตรงก็คือโอเค
ตัวไหนนะ
เอเลี่ยนมันน่ารัก
พี่พี่นับตังก็อยากได้ตัวสีเขียวใช่ไหม
ใช่ที่มันเป็นเอเลี่ยนเอเลี่ยน
มันก็ตัวสีเขียวอยู่แล้วนั่นน่ะ อ่า มาดูกันว่าจะได้ ตัวแบบไหนนะ
ชึบ
จะต่อได้หรือเปล่านะ
ได้
อ๋อ เดี๋ยวของน้อง nicha ที่ยังไม่ได้แกะ ถูกหรือเปล่า
ถู กถูกแน่นอน เสียบเข้าไปเลย
อืม
แล้วก็
ไหนดูซิ ต่อยากไหม
นี่นะ
<laughs>
<laughs> สองตัวนี้อยู่ไหน
แบบนี้ก็ดีนะคะ ช่วยให้ เด็กๆได้ต่อ นี่
สองตัวที่มันเป็นเอเลี่ยนเอเลี่ยน อยู่ไหนแล้วล่ะ ได้แล้ว
ว้าว เสร็จแล้วเก่งมากเลยไหนดูสิ เนี่ยเหรอตัวเอเลี่ยน
ใช่
อุ้ยน่ารักจังเลย
<laughs> เขียวน่ารักค่ะ
อืม แล้วทำไงทีเนี่ย มันเดินยังไงหรือมันเดินไม่ได้
มันเดินไม่ได้แต่ขยับแขนเอา
ไหนลองตั้งดูสิ
แต่ขยับ
ตั้งดูสิ
อู้ตั้งได้ด้วย
หันมาสิหันมาสิ โอ้ในที่สุดพี่นับตังก็ได้ตัวพี่นับตังชอบจริงๆด้วย
ทำไมได้อย่างนี้
ดีมากเลยสวยน่ารักมากเลยค่ะ นี่เอเลี่ยนเอเลี่ยน เอาถ่ายรูปกับเอเลี่ยนน้องหนูหน่อย เอามาถือสิถือขึ้นสิ นี่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แค่นี้ค่ะ